สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะพามาดูระบบน้ำบาดาลที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำบาดาลที่นี่จะอยู่ไม่ลึกมากนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์มาก หกถึงแปด เมตรก็สามารถที่จะเอาน้ำมาใช้ได้แล้วนะ น้ำอยู่ไม่ลึกมากนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่นี่ใช้ทั้งหมด สิบแปด แผงนะครับ แผงละ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ กำลังไฟ สี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด โวลต์นะครับ ตอนกลางวันก็จะใช้ให้โซลาร์เซลล์ทำงานนะครับ ตอนเย็นก็ ก็ปิดไว้นะครับ วันแดดออกก็ให้มันทำงานตลอดทั้งวันนะครับ ซึ่งพื้นที่จำนวน ห้าสิบหกสิบ ไร่นี่ใช้บ่อบาดาลแค่บ่อเดียวก็สามารถที่จะมีน้ำเพียงพอสำหรับทำการเกษตรนะครับ น้ำก็ไหลเต็มท่อดีนะครับ ปล่อยไว้ทั้งวันเลยนะครับ ที่นี่ทำนาปังปีละสามรอบนะครับ บางพื้นที่ก็เก็บเกี่ยวบางพื้นที่ก็ยัง
ชัดเจนครับ
ยังเขียวขจีอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรได้ดีมากนะครับ เพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เขียวสุดลูกหูลูกตาในฤดูแดดนะครับ ได้ดูที่ฤดูร้อนนะ แต่บางพื้นที่ก็เก็บเกี่ยว บางพื้นที่ก็ยังเขียวขจีอยู่นะครับ กลับมาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ